สวัสดีครับกลับพบกับคลิปของ Thai Sketch นะครับ วันนี้นะเราจะมาแกะกล่องกันนะครับ ปากกานะครับ ปากกาตัวนี้นะครับเป็นของ Platinum นะครับ รุ่น prefounte นะครับ หรือ Perfun Prefun นะครับ หรือ prefounte แล้วแต่จะเรียกนะ แต่ผมก็ดูคลิปต่างประเทศนะ แล้วก็บอกว่าเขาเรียกว่า Prefun นะ ปากกาตัวนี้นะครับ ผมซื้อที่ thepipscafe นะครับ เช่นเดิมนะ ร้านปากกาที่ผมชอบมาก เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูนะว่าน่าสนใจไหมนะครับ น่าใช้งานไหมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันนะ สีที่ผมสั่งนะก็จะเป็นสีส้มนะครับ เอ่อ ชื่ออะไรอะ Vermilion Orange นะ โอเค <laughs> มั้งนะครับ โดยมันจะมีอยู่ ห้า สีนะ อ่า ตามนี้นะครับ ปึ๊บ ข้อดีของตัวนี้นะ มันจะมีเทคโนโลยีเรียกว่า Slim and Seal นะ เออ นะครับ ก็คือการกันหมึกระเหยนะ กันหมึกรั่วนะ แล้วก็มี converter ขายนะ converter ก็จะมี สอง แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบราคาถูกราคาแพงนะ เออ ผมลืมบอกไปตัวนี้นะ ผมซื้อมาในราคา สามร้อย บาทนะครับ โอเค แกะกันเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยวแกะยังไง นี่นะ นี่ แอะ แกะเอาเลยนะครับ อืม โอเคนะ โอเคนะ แกะนะ กล่องที่ให้มานะ โอ้ย กล่องที่ให้มาก็จะประกอบไปด้วย ก็อย่างที่บอกนะ ตัวนี้มันเป็นตัวถูกนะ ก็เป็นแค่กล่องพลาสติกธรรมดานะครับ โอเค เออ ลืมบอก Made in Japan นะอันนี้นะ นี่ Made in Japan นี่ Made in Japan เลยนะ เออ ของญี่ปุ่นนะ โอเค เดี๋ยวผมแกะแล้วก็ โอ้ มาแล้ว ออกแล้วนะ โอเค ของที่ให้มานะ ก็มีด้วยกัน สาม อย่างนะครับ ก็คือตัวปากกานะครับ นะ เอ่อ หัว หัวน่าจะเป็นโลหะ น่าจะเป็น เป็นโลหะนะครับ หัวเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ตัวโทษขอซูมนิดนึง โอเค ซูมสุดแล้ว โทษที ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นขอบเลยนะ พลาสติกนะครับ โอเค ก็ประกอบสวยเลยนะ แล้วก็เล็กนะครับ ตัวปอกนะครับ ก็จะเป็นตัวพลาสติกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้ามนะครับนี่ก็จะมีตัว ข้างในนะก็จะเห็นเป็นเหมือนสปริงนะครับนี่นะ เป็นเหมือนสปริงอยู่ข้างในนะครับ รู้สึกจะเป็นเทคนิคของการเป็นการป้องกันหมึกของเขานะ วิธีสวมก็ใส่เข้าไปนะครับ กดใช่ไหม โอเคกดนะครับก็มีเสียงแป๊กนิดหนึ่งนะ มันก็จะเป็นด้ามเป็นใสๆประมาณนี้นะครับนี่นะเป็นสีส้มนะ เออ ตอนแรกดูตัวกล่องนึกว่าจะ ทำไมดูเข้มจังอ่ะโอเคก็ถอดมานะ เป็นก็เป็นอย่างนี้นะครับ สวยนะสวยดีที่ผมชอบนะอ่าแล้วก็ตัวหมึกนะครับ เห็นไหมครับข้างในตรงนี้มันจะมี เป็นเหมือนบอลโลหะนะเนี่ยเก็บไว้นะครับ เออ คือกดลงไปแล้วบอลมันก็จะเข้าไปนะ เออก็เป็นตัวแปลกดีนะ แต่ผมไปดู converter เลยนะ converter ราคาสูงอ่ะโอ้ผม ราคาเดือดอยู่นะ converter ร้อยกว่า แล้วก็ตัว แถมไม่มีขายด้วยนะ <laughs> แล้วก็มีตัวแพงนะตัวแพงนี่ก็ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับ เดือดอยู่ แต่เราก็ต้องซื้อ converter มานะเพราะว่ามันน่าจะ ง่ายๆอ่ะง่ายกว่า โอเคนะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ซื้อมาก่อนนะ หรือดีไม่ดีนะเดี๋ยวผมจะหาเข็มมาสดใส่นะใส่เข้าไปในนี้เลยฉีดนะ โอเคตัวนี้น่าจะเป็นหมึกดำนะ ใช่ไหม แถมมา เป็น blue black นะครับ น้ำเงินเข้มนะ เนี่ยก็จะแถมหมึกน้ำเงินเข้มมาให้ เว้ย หมึกน้ำเงินเข้มมาแถมมานะครับ จะมีสามอย่างเลยนะลอง ลองดูนะกดเข้าไป ก็ต้องกดเลยนะ โอเค เออ นี่ ได้ยินไหมมีเสียง มีเสียงเหมือนลูกเหล็กด้วยนะเนี่ย เวลาเขย่านะ เออ สวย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  ทีนี้เรามาลอง วาดกันดูนะ คือเดิมทีอะนะ ผมว่าจะเอาตัวนี้นะมาใช้กับสีนี้ ซึ่งผมยังหาปากกาใช้ไม่ได้เลยนี่สีออเรนจ์นะครับสีส้มนะครับ เป็นของตัว Artemis นะครับนี่สีส้มนะ ซึ่งยังไปหาปากกาลงไม่ได้เลยแต่ พอเห็น converter นี้แล้วก็ <laughs> เอาไว้ก่อนเดี๋ยว อาจต้องล้างอีกรอบ ก็ถือเขียนถือว่าเขียน ลื่นนะอ่าลื่นเลยลื่นเลยนะ เขียนลื่นนะ แล้วก็ ส่วนตัวมันก็อาจจะไม่เหมาะคนที่ เด็กๆหน่อยนะราคามันเด็กจริงนะแต่ว่า ผมว่ามันลื่นไปไอตัวเขาเรียกอะไรอะ ตัวจับอะมันลื่นไปนะแต่งานประกอบนี่เนี้ยบเลยนะ เนี้ยบแบบญี่ปุ่นเลยนะ อ่าเนี้ยบตามสไตล์ญี่ปุ่น feel ดีนะ เออครับ นี่ เสน่ห์คือมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเสียงข้างในนะผมชอบอ่ะ จับ โอเคลืมไป ใช้ทวิสปีมาก แต่ก็เนี่ยนะเอามา สวยดีนะ นี้ เดี๋ยวเราลองมาเทียบนะคุณอาจจะเห็นภาพนะ เทียบกับอะไรดีเทียบกับลามี่แล้วกันนะ เอาสีนี้สีแดง นี่เทียบกับลามี่นะ โอ้เล็กกว่าลามี่นะครับ เล็กกว่าลามี่เพราะว่าลามี่คนใช้เยอะนะผมขอเทียบกับตัวนี้กันนะง่ายดี ดูมันเล็กกว่าลามี่นะ อืมเล็กกว่า เล็กกว่าลามี่ เดี๋ยวซูมให้ดู โอเค เนี่ยเล็กกว่าเลยเห็นชัด แต่สีนี่ ตอนแรกผมนึกว่าสีแดงนะก็สั่งเฮ้ยสั่งสีผิดแล้ววะ พออ่านชื่อเออถูกแล้วนี่หว่านะเป็นสีส้มนะ ดูไม่ค่อยส้มนะ <laughs> ดูสีแดงแล้วสีแดงจะขนาดไหนนะโอเค ก็จะประมาณนี้นะ ก็ใช้ดีนะ นี่รู้สึก feel เหมือนแบบ กาพวกแบบว่าเมจิกอะ มีลูกเหล็กเคาะเคาะสั่นมีลูกเหล็ก อืม แต่ผมจับผมข้อตินะนะผมว่าจับ คลิปมัน คลิปมันไม่ค่อยกระชับอะ เนี่ยถ้าอย่างลามี่เนี่ยมันจะมีตัวที่จับเป็นคลิปเนี้ย ค่อนข้างแบบกระชับนะ อ้าวหมดหมดอีกไม่ได้เติมเดี๋ยว หรือพวกทวิสบีนะ หรืออย่างพวกทวิสบีนะ ที่แบบ คลิปมันก็จะมีตัวตัวร่องนะ เทียบนะเทียบตัวกิฟนะ เนี่ยเทียบตัวกิฟนะ ตัวนี้มันก็ยังจะมีช่วงที่เอาไว้จับนะครับ เนี่ยนะช่วงที่มีช่วงที่เอาไว้จับนะครับ มันก็จะง่ายนะ เนี่ยอย่างเงี้ย ลามี่ก็เหมือนกันนะ มีช่วงที่ไว้จับง่ายๆ แต่เนี่ยมันจะกลมเลยนะ ก็ต้องเขียนระดับหนึ่งอะ เขียนมาระดับหนึ่งมัน มันไม่ใช่มือใหม่แน่ๆนะผมว่านะ แต่ก็ลื่นนะ ลื่นเลย ลื่น ลื่น ใช้งานง่ายนะ ราคาพอได้นะ รับไหวนะ ซึ่งถ้าถือดีระดับนี้พันหนึ่ง พันหนึ่งด้วยนะ อันนี้สามร้อย ลามี่แปดร้อยนะ อืม แต่ก็ ใจยังชอบ ทวิสบีมากกว่านะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ หากผิดพลาดประการใดนะ ก็ขออภัยมาณที่ด้วยนะครับ อย่าลืม ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่งนะ เพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกคนวาดรูปอย่างมีความสุขนะครับ บาย